ทศพล ฟังย่านะ ถ้าต้องการให้เคมิออนกลับมาโลกนี้อีก เราจะต้องตามหาตัวปู่หลานสองคนนั้นให้เจอ เราให้มันใช้มนต์เภตรานฤมิตเรียกเคมิออนกลับมา
มนเพตานฤมิตเหรอครับ
คุณทศ คุณทศไม่นะ คุณทศจะเอาหมดให้คนคนนี้ไม่ได้นะคุณทศ คุณทศอย่านะ คุณทศ คุณทศ
นี่ครับคุณย่า
คุณทศไม่นะคุณทศ คุณทศอย่า
นี่ทศ มีมนต์เพตานฤมิตอย่างนั้นเหรอลูก